สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับยายจันทร์พาแซ่บ มื้อนี้ยายจันทร์พากินอาหารแซ่บๆอีกคือเก่าจ้า ขนมจีนน้ำยา แซ่บเนาะค่ะ ลงมือเลย กินแบบบ้านๆเด้อค่ะ กินแบบบ้านนอกบ้านนาเฮา ยายจันทร์ก็สิพากิน ขนมเส้นขนมจีนบ้านเฮาแบบแซ่บๆเนาะค่ะ แซ่บๆนัวๆอืม คำใหญ่ๆ ถั่วฝักยาว ขออนุญาตนะคะ กินแบบนี้ก็แซ่บค่ะ กินแบบบ้านเฮา ขออนุญาตใช้มือ ในการกิน อาหารบ้านเฮา อืม ช้อนก็มีพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาบ้านเรา กินช้อนก็สิบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็คือใส่ อุปกรณ์เสริมก่อน อุปกรณ์เสริมของเราก็มี น้ำยาหน่อยราดลงไปอีกจ้ะพี่น้อง ราดลงไปอีกเลยเนาะค่ะ เอาให้เข้มข้น เอาให้แซ่บๆนัวๆ การอยู่การกินแบบบ้านๆเฮา ยายจันกินคนเดียว แตงก็มี ผักแก้ม ผักแก้มขนมจีนมีหลายอย่าง มีทั้งแตง เจี๊ยบอยู่หน้าบ้านค่ะ อยู่หน้าบ้านเราปลูกเอง แตง ยายจันก็กิน ของแซ่บๆตามบ้านเฮา มีรายได้กันเด้อพี่น้องซื้อของแซ่บๆมาเฮ็ดให้เบิ่ง มากินให้เบิ่ง ตอนนี้ก็กินขนมจีนกับส้มตำไปก่อนเนาะค่ะของแซ่บของยายจันก็มีอยู่ซ้ำนี่ล่ะ กินดีก็บ่ได้เนาะบ่ทันมีรายได้พี่น้อง ขอบคุณในการรับชมนะคะ วิถีชีวิตการอยู่การกินของยายจันทร์พาแซ่บคนบ้านบ้านจ้าคนบ้านนอกบ้านนาต่างจังหวัด สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย